ปกติแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำบุญเท่าไหร่นะในวันเกิดตอนเด็กๆอาจจะมีใส่บาตรบ้างแต่พอโตขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำบุญอย่างที่ทำกันตามประเพณีเท่าไหร่ อันนี้เป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับวันเกิดเท่าไหร่ก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ งานเลี้ยงงานฉลองวันเกิดก็ไม่เคยมีกับเขานะจนกระทั่งเมื่อ สองสาม วันก่อนนะ เป็นครั้งแรกใน รอบหกสิบปีนะ มิตรสหายนะที่ เครือข่ายพุทธิกาเขาก็จัดจัดเลี้ยงพระนะจะจะเรียกว่า ฉลองวันเกิดก็ได้ นั่นแหละนะคือ งานฉลองวันเกิดครั้งแรกในชีวิตนะก่อนนั้นไม่เคย ไม่เคยมีใครทำให้แล้วก็ไม่เคยทำเองด้วย นะเพราะว่าไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญอย่างที่พูด แต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ทำความดีนะก็ทำนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำเพราะปรารภโอกาสนี้ ก็คือใช้ชีวิตไปตามปกติถึงวันเกิดก็ทำอย่างที่เคยทำวันก่อนๆนะซึ่งส่วนใหญ่มันก็ เป็นการใช้ชีวิตในศีลในธรรมอยู่แล้วนะเพิ่งมาปีนี้ที่เรียกว่า ทำบุญกันขนาดใหญ่นะตั้งแต่เช้าเลย ทั้งตามประเพณีแล้วก็ไปปลูกป่า ตอบแทนคุณพระพุทธเจ้านะก็ตอบแทนคุณธรรมชาติแล้วก็ มาทำต่อเนื่องนะจนกระทั่ง ก่อน ทำวัดเมื่อสักครู่นี้เอง จริงๆเนี่ยเมื่อคนเรา มี อายุครบ หกสิบปี มันก็ถือว่าเป็นโชคนะ เพราะว่า คนที่จะมีโอกาส มีชีวิตยืนยาวนะถึงหกสิบปีนี่ก็ แม้จะมีอยู่มากนะในยุคนี้นะแต่ว่า คนจำนวนไม่น้อยเขาก็ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสที่จะ อยู่มาจนถึง อายุครบห้ารอบ บางคนก็ตาย ตอนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว อย่างน้องชายอาตมานี่ก็ตายเมื่ออายุสิบเก้านะ เมื่อปีสองหนึ่งก็คือเกือบสี่สิบปีมาแล้ว แล้วเพื่อนอีกหลายคนนะที่เรียนมาด้วยกันก็ ก็ล้มหายตายจากกันไปหลายคน ที่จริงตัวเองนี่ก็เกือบจะตายมาครั้งหนึ่งนะ ตอนเหตุการณ์หกตุลา ตอนนั้นคิดว่า มีโอกาสตายนี่สูงมากเลย เพราะว่าถูกจับที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็ถูกนำไปขังไว้ที่เมืองชน ตอนนั้นคิดว่าเขาคงจะเอาไปทิ้งทะเลแล้ว เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะไปในประเทศชิลี ในช่วงปีหนึ่งหนึ่งปีก่อนหน้านั้น เราคิดว่า ก็คงจะลงเอยแบบนั้นเหมือนกัน เพราะเคยมีการขู่เอาไว้ว่าเนี่ยถ้าถ้า ถ้าฝ่ายขวานะขึ้นปกครองบ้านเมืองที่ฝ่ายซ้ายนี่ถูกกวาดเรียบที่จริงตัวเองก็ไม่ได้ฝ่ายซ้ายแล้วตอนนั้นตอนนั้นก็อยู่ชุมนุมพุทธละ สมาทานในหิงสา แต่ก็ถูกรวบไปด้วยนะในเหตุการณ์นั้นก็คิดว่าจะตาย รอดมาได้นะติดคุกแค่สามวัน แล้วก็พอมารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้คนมากมาย บางคนก็ถูกแขวนคอที่สนามหลวงบางคนก็ถูกลาก ศพนะ ไปตามสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ก็รู้สึกว่าเราโชคดี ไอเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะตายสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีชีวิตมาจนถึงวันนี้ได้ก็ถือว่าเป็นโชคอย่างหนึ่งนะ เป็นกำไรชีวิตเนี่ยสี่สิบปีนะเพราะว่าควรจะตายตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแล้ว อันนี้พอมี ชีวิตมาถึงอายุหกสิบเนี่ยแล้วก็ ไม่เจ็บไม่ป่วยด้วย ไม่ตาบอดไม่หูหนวกนะ ไม่อัมพฤกษ์อัมพาต ไม่มีโรคร้ายเช่นเบาหวานไตวาย หรือโรคมะเร็ง ไม่นอนติดเตียงยังสามารถที่จะเดินเหิน นะไปไหนมาไหนได้ สามารถจะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้นะถ้า ถ้าอยากจะไปหรือถ้ามีเวลา ก็เป็นโชคอีกเหมือนกันนะเพราะว่าคนที่มีอายุหกสิบแต่ว่า พิกลพิการนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียง อันนี้มีอยู่ไม่น้อยทีเดียว บางคนก็ลองล้างไตอาทิตย์ละสองครั้งนะ อันนี้เมื่อได้มีอายุถึงหกสิบนะ แล้วก็ยังอยู่ในเพศบรรพชิตเนี่ย ต่อเนื่องนานถึงสามสิบสี่ สามสิบสี่ปีนะก็เป็นโชคอีกเหมือนกันนะพูดง่ายคือว่าการที่เพียงแค่เรานะมีอายุมาถึงปานนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็น เป็นโชคหาได้ยากแล้ว เมื่อคนเราครบนะรอบวันเกิดเนี่ยในแง่หนึ่งก็หมายความว่าเรามีชีวิตยืนยาวอีกหนึ่งปี แต่ในเวลาเดียวกันมันก็หมายความว่าเรา อยู่ใกล้ความตายเข้าไปอีกหนึ่งปี เวลาของอาตมานี่ก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆถ้าหากว่า อายุเท่าหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยก็หมายความมีเวลาอีกเหลืออยู่อีกสิบแปดปีเท่านั้นแหละ ถ้าเอาเวลาของโยมแม่เนี่ยนะเป็นเกณฑ์เนี่ยก็มีเวลาเหลืออีกสามปี ก่อนที่จะละโลกนี้ไป แต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านไปมันก็หมายความว่าเรามีชีวิตนะ น้อยลงไปเรื่อยๆใกล้ความตายเข้าไปทุกที วันเกิดนี่นะคนเราควรจะคิดแบบนี้บ้างว่า ในแง่หนึ่งเราก็โชคดีที่ยัง มี ชีวิตรอดมาอีกหนึ่งปี มีชีวิตยืนยาวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอีกหนึ่งปี แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ใกล้ความตายขึ้นมาอีกหนึ่งปี มันไม่ใช่เป็นเวลาที่จะปรุงอาการเฉลิมฉลอง แต่ว่ามันเป็นเวลาที่จะใคร่ครวญนะถึง ความไม่เที่ยงนะของ หรือว่าเวลาที่เราเหลือน้อยลงไปทุกทีทุกที แต่ไม่ใช่คิดเพื่อจะให้หดหู่เศร้าหมองนะ แต่เพื่อจะได้เกิดความไม่ประมาท เพื่อได้ตระหนักว่าในเมื่อเวลาเราเหลือน้อยแล้วนะจะต้องรีบขวนขวาย ทำสิ่งที่ควรทำ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยนะ ตอนที่ ปลูกป่าเสร็จเนี่ย ขณะที่นั่งพักผ่อนก็มีเด็กๆหลายคน รวมทั้งผู้ใหญ่ด้วย นะประสานเสียง Happy Birthday Happy Birthday to you อาตมาฟังก็โอเคนะเริ่มดีเหมือนกัน แต่ก็บอกเขาว่า ร้อง Happy Birthday เสร็จก็ขอให้ร้องเพลงอนิจจาวัตสังขาราด้วย สำคัญมากนะอนิจจาวัตสังขาราเนี่ยภาษิตเนี่ย มันเหมาะสำหรับวันเกิดนะ อย่างน้อยๆเนี่ยครบรอบวันเกิดแล้วก็ต้องควรจะร้องเพลงหรือควรจะ ระลึกนะถึงภาษิตเนี่ยอนิจจาวัตสังขาราแต่หลายคนเนี่ยพอ นะถ้าวันเกิดเนี่ยมาร้องอนิจจาวัตสังขารานี่เขาหาว่าแช่งนะ เพราะคนส่วนใหญ่ไปเข้าใจว่า ภาษิตเนี่ยนะ มันหมายถึงงานศพ มันหมายถึงการแช่งให้ตายไว แต่จริงไม่ใช่เลยนะ อันนี้เราเป็นพรเลยใช่ไหม เป็นพรอย่างหนึ่ง พรในความหมายที่ว่าเป็นของประเสริฐคำว่าพรเนี่ยแปลว่าประเสริฐ อนิจจาวัฏสังขาราเนี่ยนะเป็นพุทธภาษิต ที่ เคยเป็นเหตุปัจจัยให้พระรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ท่านชื่อพระมหาการนะ การนี่ลอลิงนะ ท่านเป็นพระที่ตั้งใจปฏิบัติ แล้วก็มีคราวหนึ่งท่านก็ไปที่ป่าช้าแล้วก็ มีศพ ที่ยังไม่ทันจะเผา ท่านก็พิจารณาศพนั้นแล้วก็ระลึกถึง ภาษิตนี่แหละอนิจจาวัตสังขารา ความหมายเต็มๆก็คือว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นสุขอย่างยิ่ง ท่านพิจารณาเนี่ยท่านก็เห็นถึงความไม่เที่ยงของสังขาร ศพที่ เน่าเปื่อยอยู่ต่อหน้าและความจริงที่เกิดจากการที่ได้พิจารณา โดยอาศัยภาษิตเนี่ยนะเป็นเรื่องชี้นำท่านก็เกิดปัญญาเลยนะเห็นแจ้งในสัจธรรม นะจิตหลุดพ้นนะเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าพุทธภาษิตเนี่ยนะมันเป็นของดีของประเสริฐนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยเราไปเข้าใจว่า ภาษิตอย่างเงี้ยนะถ้า เอามาเอ่ยในวันเกิดนี่ถือว่าเป็นการแช่งนะเพราะว่าชวนให้นึกถึงงานศพ ที่จริงเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิดเช่นเดียวกับที่คนสมัยก่อนเนี่ย นะคนจำนวนหนึ่งเลยนะสมัยก่อนเนี่ยสัก ร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างน้อยๆนะ เวลานึกถึงคำว่าอรหังเนี่ยเขาถือว่าแช่งนะ เขาถือว่าไม่เป็นมงคลเลยนะถ้าคำเอ่ยคำว่าอรหังขึ้นมา หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยนะท่านเล่าว่าตอนที่ท่านเป็นเด็กตัวเล็กๆนะทั้งสี่ห้าขวบได้มั้ง มีคราวหนึ่งนะญาติผู้ใหญ่นะเป็นย่านะคุณย่ากำลังจะตาย คนสมัยก่อนก็ตายที่บ้านนะไม่ได้ตายที่โรงพยาบาล ในระยะท้ายๆเนี่ยนะ ก็จะมีลูกหลานเนี่ยมาพูดกระซิบข้างหูแม่แม่ อรหัง อรหังนะอรหัง ภาวนาไว้นะ เดี๋ยวพระอรหังจะช่วย ก็คือบอกอรหังนะ ใครต่อใครก็มาพูดแบบเนี้ยนะจนกระทั่ง เด็กชายปานซึ่งวิ่งเล่นอยู่ใต้ถุนเนี่ยได้ยิน ก็เลยขึ้นมาดู ก็ถูกผู้ใหญ่เนี่ยไล่ไปเพราะคนสมัยก่อนนี่ก็คงไม่อยากจะให้เด็กมาดูคนตาย แต่สมัยนี้เขาก็ไม่ถือแล้วนะเพราะว่าที่หมู่บ้านอาตมาเนี่ย คนเฒ่าคนแก่กำลังจะตายนะลูกหลาน บ้านนั้นบ้านนี้มาดูเขาก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไร ตอนนี้เนี่ยนะ พอตกเย็นนะเด็กชายปานเนี่ยนะ กินอาหารกับพ่อแม่ อาหารก็เพลินอร่อยด้วย ก็สบายใจมีความสุข ก็เลยพูดขึ้นมาว่าอรหังอรหัง แม่นี่ได้ยินนะ โกรธเลยนะ ลากตัวมาไปออกไปที่ระเบียงเลย แล้วก็ตะโกนสุดเสียงเลยนะ บอกว่า มึงจะตายก็ตายหาคนเดียวนะ ถ้ามึงจะตายก็ตายหาคนเดียวนะ อย่ามาร้องอรหังที่นี่ คำว่าอรหังเนี่ยนะ คนใกล้ตายเท่านั้นแหละหรือคนกำลังจะตายเท่านั้นเท่านั้นแหละที่เขาว่ากัน ดันมาร้องอรหังที่นี่ นะเดี๋ยวก็จะเป็นลางร้ายทำให้ตายกันหมด คำว่าอรหังนี่หมายถึงอะไรนะก็หมายถึงพระพุทธเจ้านะเหมือนกับที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ยเวลาเราจะทำพิธีกรรมอะไรก็อรหังสัมมาสัมพุทโธ คนสมัยก่อนไม่รู้นะ เวลานึกถึงเวลาพูดว่าคำว่าอรหังนี่นึกถึงคนตาย เพราะนั้นเนี่ยพอเด็กชายปาน เอ่ยคำว่าอรหังขึ้นมากลาง วงข้าวนี่โหโกรธมากเลยหาว่าจะมาแช่งชักหักกระดูกให้ตายกันไปหมดตอนหลังท่านเนี่ยพอบวชพระแล้วก็รู้ความหมายว่าอรหังนี่มันเป็นของดีของสูงนะคือพระพุทธเจ้า และที่เขาพูดอรหังกับคนตายก็เพื่อให้คนตายเนี่ยระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพุทธคุณ พลอยจะระลึกต่อไปถึงธรรมคุณสังฆคุณก็ทำให้จิตเป็นกุศล ตอนหลังท่านก็มาอธิบายให้โยมแม่ฟังโยมแม่ก็เลยเข้าใจอ๋อคำว่าอรหังนี่เป็นของดีนะในคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราไปเอ่ยคำว่าอรหังกลางวงข้าวนี่เขาก็อาจจะด่าเลยนะ เพราะเขาไม่เข้าใจก็เหมือนกับที่คนสมัยนี้เนี่ยพอได้ยินคำว่าอนิจจาวัฏสังขารา ในงาน ในงานมงคลเช่นงานวันเกิดนี่จะโกรธก็ได้ แต่สำหรับอาตมาถือเป็นของดีนะ ก็เลยนะบอกให้ ทีมนักร้องคอรัสเนี่ยนะ ร้องเพลงอนิจจาวัฏสังขารานะ หลังจาก Happy Birthday แล้วเพื่อเตือนนะเพื่อเตือนใจให้เราลึกว่า วันนี้เราโชคดีที่ มีชีวิตยืนยาวมาถึง หกสิบหรือว่าถึงอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่า วันหน้าเนี่ยเรามีความตายเป็นที่สุดเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะ อย่าอย่าหลงเพลินในอายุ อย่าคิดว่าเราจะไม่มีวันตาย อย่าหลงเพลินในความสุขอันนี้ไม่เฉพาะคนอายุหกสิบนะคนอายุ ยี่สิบ นะ หรือสามสิบหรือว่ายี่สิบห้าก็ควรจะระลึกไว้นะว่าจริงอยู่เราโชคดีที่ มีอายุนะมาถึงวันนี้มีชีวิตมาถึงวันนี้ แต่วันหน้าเนี่ย นะ เราก็ต้องตาย และจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้นะ ภาษิตทิเบตเขากล่าวว่า ไม่มีใครรู้หรอกนะ ว่าระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อน อย่าไปคิดว่ามีพรุ่งนี้แล้วจึงค่อยมีชาติหน้านะ สำหรับบางคนเนี่ยพ้นจากวันนี้ไปก็ชาติหน้าเลย นะในโลกนี้มีคนประมาณแสนห้าหมื่นคนที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขา พ้นจากวันนี้ไป ก็ชาติหน้า ในเมืองไทยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน ที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขา พ้นจากวันนี้ไปก็ชาติหน้า ส่วนจะตายเพราะสาเหตุใดก็ ไม่แน่นอนอาจจะเพราะความเจ็บป่วย อุบัติเหตุ ภัยธรรมชาติ หรือถูกฆาตกรรมก็ได้ นี่คือความจริงของชีวิตที่เราต้องตระหนักนะ คราวนี้เนี่ยนอกจาก นอกจากเรื่องนี้แล้วนะก็ น่าจะคิดต่อไป เมื่อตอนกลางวันนะก็มี โยมคนหนึ่ง ก็ เขียนมาอวยพร อวยพรสามประการ หนึ่ง ขอให้ไม่มีอนาคต สองขอให้หมดเนื้อหมดตัว สามขอให้อย่าได้ผุดอย่าได้เกิดนะ ถ้าเป็นพรที่ดีนะไม่มีอนาคตคือว่าให้อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปอย่าไป ปล่อยใจไหลไปกับอนาคตมาก ให้หมดเนื้อหมดตัวคือว่าไม่มีตัวไม่มีตนนะ ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นใน ตัวกูของกูนะ ดีนะเพราะว่า อย่างที่บอกนะเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะที่พระเจ้าตรัสกับอุปกะเนี่ยว่า สิ่งใดก็ตามที่ ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็น ตัวกูของกูเนี่ยที่จะไม่เกิดทุกข์หรือเกิดโทษเนี่ยเป็นไม่มี หมายความว่าอะไรก็ตามที่เรายึดว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยนะ แม้มันจะเป็นของดีของวิเศษแค่ไหน เป็นเพชรเป็นพลอย นะเป็นรถราคาแพง หรือว่า ร่างกายนะ ยึดมั่นถือมั่นนะว่าสวยว่างามภูมิใจในร่างกายของตัวภูมิใจในเสื้อผ้าหน้าผม ว่าเป็นของกูของเราไอ้พวกนี้มันล้วนแต่ทำให้เป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ เพราะพอมันไม่เป็นไปอย่างที่ เราหวังหรือพอมันเสื่อมพอมันแปรเปลี่ยนไป ก็เป็นทุกข์หรือแม้แต่มันไม่แปรมันไม่เปลี่ยนนะนะ เราก็จะเบื่อก็ได้ลดราคาแพงสิบล้านยี่สิบล้าน แม้มันจะไม่เสียเลยนะแต่ว่าพอใช้ไปสักปีสองปีก็เบื่อแล้ว อยากได้รถคันใหม่ ถ้ามีปัญญาหาซื้อมาก็ต้องไปหามา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเรานะ เข้ามาถึงภาวะที่หมดเนื้อหมดตัวคือว่ามันไม่มีตัวกูของกูนี่ก็ถือว่า เป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่ผุดไม่ไม่ผุดไม่เกิดคือว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วนะ ไม่ต้องไปเกิด ในที่ไหนอีกนะไม่ว่าจะชั้นพรหม สุคติหรือว่าอบาย อันนี้ก็เป็นพรนะวันเกิด หรือเป็นพรทุกโอกาสได้ดีทีเดียว คิดอย่างนี้เอาไว้บ้างนะเพราะว่าเวลา หลายคนเนี่ยพอถึงวันเกิดเนี่ย ก็อยากให้คนอวยพร นะขอให้รวย นะขอให้มั่งมี ไม่ใช่เฉพาะวันเกิดอาจจะวันขึ้นปีใหม่หรือว่า วันเทศกาลสำคัญ หรือแม้แต่ไม่ใช่วันไหนแต่ไปทำบุญ หรือเวลาใครอวยพรก็ขอให้อายุยืนหมื่นปี นะขอให้ มีอายุยืนนานนะ มันก็ไม่แน่ว่าจะเป็นของดีเสมอไปนะ คุณยายคนหนึ่งเนี่ยอายุเก้าสิบ นะพอ วันสงกรานต์นี่ก็จะมีลูกหลานมาอวยพรลูกหลานก็จะอวยพรขอให้มีอายุยืน นะ ขอให้มีอายุยืนไปเป็นร้อยปี คุณยายเนี่ยบอกเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วหลานเอ้ย อุตส่าห์เพอรับพร นะมาหลายปี จนอายุยืนถึงปานนี้เนี่ย มันมีแต่ทุกข์อย่างเดียวเลยนะ ต่อไปนี้ไม่ขอรับพรนี่แล้วล่ะนะคนที่ยังไม่แก่นะก็อาจจะไม่รู้สึกว่าเออ ไอ้พรนี้นี่มัน มันไม่ดีตรงไหนนะแต่พอแก่ตัวลงแปดสิบเก้าสิบแล้วจะรู้เลยว่าโอการมีอายุยืนนี่มันก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปนะ อีกทั้งการมีเงินมีทองร่ำรวยก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขเสมอไป เพราะว่าถึง จุดหนึ่งเนี่ยเวลาเกิดวิกฤตในชีวิตเนี่ยนะไอ้เงินทองนี่ มัน ช่วยแก้ทุกข์ไม่ได้เลยนะ มีหมอคนหนึ่งเนี่ยนะ เป็นหมอที่เก่งนะ แล้วก็ทีแรกก็ทำธุรกิจเป็นเรียกว่า sideline ตอนหลังก็ธุรกิจก็เจริญนะก็เลยลาออกมาทำธุรกิจ เธอก็ รวยเลยนะ แล้วตอนหลังก็มารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะเป็นนักธุรกิจก็เลยแต่งงานกัน ก็ทำท่าว่าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเพราะต่างก็เก่งทั้งคู่แล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน แต่ก็วันหนึ่งเนี่ยทราบว่า ผู้ชายเนี่ยนะเขา นอกใจ แล้วเขาขอขอเลิกทาง เธอเสียใจมากเลยนะ รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรเลยความเศร้านี่มัน ครอบงำจิตใจจนกระทั่ง เกิดความรู้สึกว่าฉันไม่เหลืออะไรเลย ที่จริงเธอยังมีทุกอย่างเลยนะขาดอย่างเดียวคือสามีหรือผู้ชายคนนั้น พ่อแม่ก็ยังอยู่บ้านรถยนต์ธุรกิจ แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่ามันไม่เหลืออะไรเลย เธอเล่าว่าเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะ เวลา เวลาเบื่อเวลาเซ็งนะ ก็จะเอาเพชรเนี่ย มีเป็นสิบเม็ดเลยนะ ใส่ไว้ในถุงเนี่ย เวลากลุ้มอกกลุ้มใจก็เอาเพชรเนี่ยมาโรยมาโรยหน้า มาโรยบนโต๊ะแล้วก็ดูเพชร มีความสุข แต่พอถึงเหตุการณ์คราวนั้นนะ เธอเอาเพชรมาโรยเนี่ย บอกไม่รู้สึกมีความสุขเลยมันเหมือนกับหินเลย มันไม่มีความหมายเลย ความทุกข์ที่เธอมีเนี่ยไอ้เพชรเหล่านี้ราคาเป็นหลายสิบล้านเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้เธอมีความสุข และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เธอหันมาสนใจธรรมะ พอถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะไอ้ความทุกข์มันอยู่ที่ใจนะและเวลาทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นที่ใจแล้วเนี่ยเพราะว่าความหลงหรือเพราะความยึดติดถือมั่นก็ตามเนี่ย เพชรพลอยเงินทอง นะ มันช่วยอะไรไม่ได้เลย แต่มีธรรมะนะที่จะช่วยได้เพราะธรรมะจะช่วยทำให้เรา วางใจได้ถูกต้องนะ รู้จักรักษาใจนะไม่ให้ความทุกข์มันครอบงำหรือทำให้เราได้เห็นความจริงของชีวิตคือสัจธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าเราถ้าเราปรารถนาพรเนี่ยนะ มันก็ควรเป็นธรรมะนะ ที่จะทำให้เราเนี่ยละวาง ปล่อยวางความยึดมั่นนะในตัวตน หรือว่าทำให้เราเนี่ยได้มีความเจริญงอกงามในธรรมนะอันนี้พูดแบบรวมๆอีกอันหนึ่งที่น่าจะน่าจะน่าจะลองพิจารณานะ เวลาวันเกิดเนี่ยเราก็มักจะอวยพรว่า Happy Birthday แต่ที่จริงมันมีคำอวยพรหนึ่งที่ดีกว่านะ ในความ คิดของอาตมาเนี่ย พรสามประการที่ว่าเนี่ยนะอาจจะดู ดูลึกซึ้งนะ เข้าถึงยากนะถ้าไม่เข้าใจธรรมะแต่อีกอันหนึ่งนี่เข้าใจง่ายกว่าแต่และคิดว่าดีกว่าด้วยนะดีกว่าคำว่า Happy Birthday ก็คือ Happy Death Day Happy Death Day ทำไมถึงว่าดีกว่า เพราะว่าวันเกิดเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราไม่แฮปปี้นะก็อาจจะแค่เบื่อแค่เซ็ง ถ้าวันเกิดนะเราไม่แฮปปี้เนี่ยมันก็อาจจะแค่เบื่อแค่เซ็ง หรืออาจจะหนักหน่อยก็คือ เอ่อกังวลวิตก แต่ถ้าถึงวันที่เราตายนะ ถ้าเราไม่แฮปปี้นะโอ้ยมันทุกข์ทรมานมากเลยนะ ไม่ต้องเป็นหมอเนี่ยก็รู้ว่าคนเราเนี่ยนะ ตอนใกล้ตายเนี่ย ถ้าไม่แฮปปี้สักอย่างนะ มันทรมานมากเลย มันไม่ใช่แค่ทรมานทางกายเดี๋ยวมันทรมานทางใจ แล้วมันทรมานหนักจนทนไม่ได้ เพราะถ้าทนได้ไม่ตาย แต่พอทนไม่ได้ถึงตายนะ แต่คนเราเนี่ยนะ แม้จะต้องตายนะ และแม้ร่างกายเนี่ยมันจะมันจะมีทุกขเวทนามาก แต่ใจเนี่ยนะมีโอกาสที่จะไม่ทุกข์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ Happy Death Day นะ มันจะทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ กลัวตื่นตระหนก วิตกกังวล นะแล้วก็ อาลัยอาวรณ์ แม้ กายอาจจะไม่เจ็บปวดนะเพราะมียา มาระงับปวดได้แต่ใจเนี่ย มันยังทุกข์แล้วมันทำให้ทุรนทุรายกระสับกระส่าย เพราะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยระหว่าง Happy Birthday กับ Happy Death Day นะ อาตมาว่า Happy Death Day เนี่ยดีกว่า ยังไม่ต้องพูดถึงว่า Happy Death Day นะ ถ้ามองในแง่ชาวพุทธนะถ้าเราตายอย่างมีความสุขนะหรือตายด้วยจิตที่สงบนะ มันส่งผลตามมาคือไปดี มันไม่ใช่แค่ทำให้เราไม่ทุรนทุรายกระสับกระส่าย แต่มันทำให้ไปดี สองเด้งนะ แต่ถ้า Happy Birthday นะ โอเควันนี้เรามีความสุขแต่พรุ่งนี้ อาจจะทุกข์ก็ได้ นะตื่นเช้าขึ้นมาไปทำงานก็วิตกกังวลแล้ว เจอรถติดนี่ก็เครียดแล้ว Happy Birthday เนี่ยนะมันไม่ได้ส่งผลมันไม่ได้เป็นหลักประกันว่าวันรุ่งขึ้นวันหน้า มันจะดี แต่ Happy Death Day นะ ถ้าว่า Happy คือใจที่เป็นสุขนะสงบ มันส่งผลถึงวันหน้ามันส่งผลถึงอนาคต ก็คือไปสุคติ หรือบางทีอาจจะยิ่งกว่านั้นนะ ก็คือพ้นทุกข์ไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมองในแง่ของมองในแง่ของ อานิสงส์หรือผลนะที่ได้เนี่ย Happy Death Day นี่มันดีกว่าเยอะเลย นะแล้วก็ แต่ถ้าไม่ Happy Death Day นะโอ้มันทรมานมาก อย่างที่อาตมาบอกนะ ถ้าวันเกิดเราไม่ happy เนี่ยมันก็อาจจะแค่เซ็ง นะเบื่อ หรือเฉยๆ แต่ถ้าจะตายนะถ้าไม่ happy นะมันไม่มีคำว่าเฉยนะมันไม่มีคำว่าเบื่อนะ มันตกบู้ไปเลยนะมันถูกบีบคั้นด้วย ความทุกข์นะ ทรมาน ถึงตอนนั้นอะไรก็ช่วยไม่ได้เงินทองชื่อเสียงเกียรติยศแม้กระทั่งพ่อแม่ เว้นแต่ว่าจะมีคนมาช่วยนำทาง นะให้จิตเป็นกุศล การตายยังมีความสุขนี่เป็นไปได้นะ พุทธเจ้าตรัสว่าบุญย่อมทำให้เกิดสุขในเวลาสิ้นชีวิต นะอันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าตอนที่จะตายเนี่ยมีโอกาสทำมีโอกาสที่จะเป็นสุขได้ และเป็นสุขเพราะอะไรเพราะว่า ได้ทำบุญแล้วก็ได้คิดถึงบุญหรือความดีนะที่ได้บำเพ็ญ เพราะนั้นเนี่ยนะเอ่อ ให้เรานึกถึงอันนี้บ้างนะ อย่าอย่ารออย่าหวังแต่ Happy Birthday อย่างเดียว นะมันมีพรที่ประเสริฐกว่านั้นนะ สำหรับปุถุชนทำคนอย่างเราเนี่ยนะ นะ ไม่ต้องไปถึงขั้นว่านะขอให้หมดเนื้อหมดตัวนะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเอาแค่ว่า Happy Death Day มันก็ถือว่า เป็นโชคอันประเสริฐแล้ว มันไม่ใช่ง่ายนะคนสมัยนี้ที่จะตายแบบสงบหรือตายแบบมีความสุขนะ ทุกวันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยอยู่สบายขึ้นนะ แต่ตายกลับลำบากขึ้น สถิติทั่วโลกเนี่ยมันชี้เลยนะว่าคนเนี่ยตายทรมานมากขึ้นตายด้วยความเจ็บปวดมากขึ้นตายด้วยความเครียดด้วยความว้าเหว่มากขึ้นกว่าเมื่อก่อน รวมทั้ง ความโรคซึมเศร้าเนี่ยก็เป็นมากกว่าแต่ก่อนคนสมัยก่อนเนี่ยหรือชาวบ้านเนี่ยสมัยนี้เนี่ยเขา ก็อาจจะอยู่ลำบากนะ แต่เขาตายสบายคนสมัยนี้หรือคนร่ำคนรวยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ อย่าหวังแต่ว่าเออขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ขอให้มีความสุขนะ ในการดำเนินชีวิตนะ ชีวิตที่สบายไม่ได้แปลว่าจะตายสงบตายดีหรือตายสบายนะ สำหรับคนยุคนี้ ไม่มีเวลาที่จะพรรณนามากนะแต่ว่า มันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรานะลองนึกถึงบ้างว่าเออ เมื่อจะตายก็ขอให้ตายไปมีความสุข และถ้าจะทำอย่างนั้นนะมันก็ต้อง ต้องเตรียมตัวเสียแต่วันนี้นะทำความดีเจริญภาวนา รู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จักรักษาใจ นะไม่ให้ความโกรธความเครียด ความเศร้าโศกเสียใจมันมาครอบงำจิตบ้างรู้จักปล่อยรู้จักวางบ้าง อย่างที่บอกไว้เนี่ยคนเราไม่ได้ยึดเฉพาะสิ่งที่ให้ความสุขกับเรา แม้แต่สิ่งที่ทำความทุกข์กับเราเราก็ยึดเอาไว้ ยึดทำไมในเมื่อมันทำความทุกข์มันบีบคั้นจิตใจ ทำไมไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวาง ไม่ปล่อยไม่วางเพราะหลงเพราะลืมนะเพราะนั้นเนี่ยจะต้องเติมสติ เติมสัมปชัญญะเติมความระลึกได้ความรู้ตัวทั่วพร้อม นะให้กับจิตใจเรามากขึ้นทำแต่วันนี้นะอย่างที่พวกเราเนี่ยมาที่นี่หลายคนก็ยังอายุแค่สิบสี่ สิบห้า มาได้เรียนรู้สิ่งนี้ นะก็ถือว่าได้เปรียบและถึงเวลาที่ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องนะถึงเวลาที่ นะเราต้องละจากโลกนี้ไป เราก็ไปสบายนะ Happy Death Day ก็สามารถจะเกิดขึ้นกับเราได้